ฟังก์ชันที่ เจ็ด CC Card หรือบัตรวน หากพื้นที่ใดมีการเข้าออกจำนวนมากๆนะคะ และต้องปริ้นสลิปทุกครั้ง ทำให้เกิดการสิ้นเปลือง ดังนั้น Just-iD จึงพัฒนาฟังก์ชัน CC Card หรือระบบบัตรวน เพื่อลดการสิ้นเปลืองของกระดาษ โดยการสร้าง คิว อาร์ Code มาผูกกับการจัดเก็บข้อมูลของผู้มาติดต่อ หากมีผู้มาติดต่อพื้นที่ เจ้าหน้าที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อผูกบัตร กรอกรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม และบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ตอนขาออก เจ้าหน้าที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนบัตร ระบบจะดึงข้อมูลขาเข้าขึ้นมาโชว์ หากตรวจสอบแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติ ก็จะอนุญาตให้ออกนอกพื้นที่ได้ค่ะ และบัตร CC Card ยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ